แด่พรรณี ชีวิตที่หิวหวย หล่อนชื่อพรรณี บ้าจี้เรื่องหวย แทงได้ทุกงวด คอยตรวจเลขหวย ทำงานได้เงิน หมดเงินซื้อหวย ผัวหล่อนชื่อดี ดีไม่ชอบหวย ผิดกับพรรณี พรรณีบ้าหวย เดินนั่งยืนนอน หล่อนคิดเลขหวย เลขทั้งสิบตัว คิดมั่วตัวหวย หาเจ้าเข้าทรง คนทรงใบ้หวย ไปวัดหาพระ ท่านคะขอหวย พระท่านบอกใบ้ ให้ไปแทงหวย ข้างล่างข้างบน สับสนตัวหวย เคยถูกเลขท้าย วี้ดว้ายถูกหวย ได้เงินเลขท้าย จ่ายไปซื้อหวย กี่งวดกี่งวด เงินชวดเพราะหวย วันนี้พรรณีเป็นหนี้เสียหวย เสียผัวที่รัก เพราะรักแทงหวย มีผัวไม่สน มัวสนแต่หวย พรรณีเจ็บช้ำ จำเลิกเล่นหวย ตัวอย่างพรรณีเป็นหนี้เพราะหวย รัฐท่านรู้ซึ้ง จึงตั้งกองหวย ดูดเลือดประชาที่บ้าเล่นหวย คิดแล้วปวดใจ ไอ้เรื่องหวยหวย บุญธรรมกรรมแต่ง เกิดมามีรูปร่างสง่าสวยงามผิวพรรณผ่องใส เพราะสั่งสมความเป็นผู้มีจิตใจดีเบิกบานแจ่มใส เกิดมามีรูปร่างขี้เหร่ผิวพรรณอัปลักษณ์ เพราะสั่งสมความเป็นผู้มักโกรธพยาบาทอาฆาตแค้น เกิดมาเป็นคนขี้โรคหรือมีอายุสั้น เพราะสั่งสมความชอบทรมานทำลายทำร้ายชีวิตสัตว์ เกิดมามีอายุยืนมีสุขภาพแข็งแรงดี เพราะสั่งสมความเป็นผู้มีเมตตาไม่ฆ่าไม่รังแกสัตว์ เกิดมาเป็นคนมีผู้ยอมรับมีอำนาจวาสนา เพราะสั่งสมความเป็นผู้ไม่ริษยาไม่มุ่งร้าย ไม่อยากให้ใครดีเกินหน้า เกิดมาเป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบดี เพราะสั่งสมความเป็นผู้ใฝ่รู้ หมั่นสอบถามความรู้จากบัณฑิต เกิดมาเป็นคนไม่ฉลาดไม่มีไหวพริบ เพราะไม่สั่งสมความเป็นผู้ใฝ่รู้ ไม่คิดที่จะเรียนรู้อะไรจากบัณฑิต เกิดมาเป็นคนผู้มีทรัพย์สินมาก เพราะสั่งสมความเป็นผู้มีใจบุญสุนทาน ชอบแจกจ่ายเจือจานช่วยผู้อื่น เกิดมาเป็นคนผู้มีทรัพย์สินน้อย เพราะสั่งสมความเป็นผู้ตระหนี่หวงแหน ไม่ทำบุญให้ทาน เกิดมาเป็นคนตระกูลสูง เพราะสั่งสมความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักลุกรับกราบไหว้เคารพบูชาบุคคลที่ควรบูชา เกิดมาเป็นคนตระกูลต่ำ เพราะสั่งสมแต่ความเย่อหยิ่ง ไม่รู้จักลุกรับกราบไหว้เคารพบุคคล บูชาบุคคลที่ควรบูชา สรุปแล้ว คนเรานั้นจะดีหรือร้าย ก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราทำ ถ้าเราคิดดี พูดดี ทำดี กรรมดี ย่อมดลบันดาลให้ชีวิตของเราดีขึ้น แต่ถ้าเราคิดร้าย พูดร้าย ทำร้าย กรรมร้าย ก็จะดลบันดาลให้ชีวิตของเราร้ายๆ ดังคำที่ว่าฟ้าดินมิได้อยู่เพื่อตนเอง ฟ้ามีอายุยืนยาว ดินมีอายุยาวนาน เหตุเพราะฟ้าและดินมิได้ดำรงอยู่เพื่อตัวเอง จึงอาจอยู่ได้คงทน ดังนั้นปราชญ์ย่อมลดตนอยู่หลังท้าย แต่กลับกลายเป็นหน้าสุด ละเลยการบำเรอตนเอง แต่กลับมีชีวิตอยู่ได้ด้วยดี เพราะปราชญ์มิได้อยู่เพื่อตนเองมิใช่หรือ ตัวตนและแผ่นดินของท่านจึงถึงซึ่งความสมบูรณ์ ผลวิบากของการผิดศีลห้า ศีลข้อหนึ่ง ปาณาติบาต ฆ่าสัตว์อย่างเบาที่สุดทำให้อายุสั้น ศีลข้อสอง อทินนาทานา ลักทรัพย์อย่างเบาที่สุดทำให้ทรัพย์เสื่อมสูญ ศีลข้อสาม กาเมสุมิจฉาจารา ประพฤติผิดในกาม อย่างเบาที่สุดทำให้มีศัตรูและก่อเวร ข้อสี่ มุสาวาทา พูดเท็จอย่างเบาที่สุดทำให้ถูกโจทก์ ท้วงในเรื่องไม่จริง ปิณสูนวาจา พูดส่อเสียดอย่างเบาที่สุดทำให้แตกแยกจากมิตร ผรุสวาจา พูดหยาบอย่างเบาที่สุดทำให้มีเสียงที่ไม่น่าฟัง สัพพปลาด ปลาบ พูดเพ้อเจ้ออย่างเบาที่สุดทำให้คำพูดไม่น่าเชื่อถือ ศีลข้อห้า สุราเมรัยมัชฌปมา เสพสิ่งเสพติดสิ่งมัวเมาอย่างเบาที่สุดทำให้เป็นบ้า วิบากของการผิดศีลแต่ละข้อนั้นย่อมทำให้มีจิตใจเร่าร้อนมันอยู่ในนรก และเมื่อตายไปจิตใจก็ย่อมเป็นนรกต่อไปอีก หรือทำให้กระวนกระวายใคร่อยากเป็นดังเปรตวิสัยก็ได้ หรือต้องไปเกิดอยู่ในภูมิภพ ภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน เพราะการผิดศีลจนไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนั่นเอง ผลบุญผลประโยชน์แห่งศีลของคนมีศีลห้าประการ หนึ่ง ได้ทรัพย์สมบัติมากเพราะเหตุแห่งความไม่ประมาท สอง ชื่อเสียงอันดีงามย่อมเฟื่องฟุ้งไปไกล สาม เป็นผู้แกล้วกล้าไม่ขวยเขินก็ไปหาหมู่อื่น สี่ ไม่ตายไปด้วยความหลงผิด ห้า ตายแล้วย่อมเข้าถึงความสุขสบายในโลกสวรรค์ สักวันหนึ่งดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจากหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดิน แด่คนของแผ่นดิน มีคำชมที่เจ็บแสบอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งคนไทยได้รับความชื่นชมจากต่างชาตินั่นก็คือ ประเทศไทยอะไรอะไรก็ดีไปหมดเสียอย่างเดียวที่มีคนไทย เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนี่ยมีในหลวง รัชกาลที่สิบ มีพ่อของในหลวงผู้ทรงเป็นพลังของแผ่นดิน สมพระนามภูมิพล คือพลังของแผ่นดิน รัชกาลรัชรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ พระองค์ทรงอุทิศแรงกายแรงใจ ทุ่มเทให้กับแผ่นดินไทยอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย สมดังกับเป็นพ่อของแผ่นดิน เรามีพระบรมราชินีนาถ เป็นแม่ของแผ่นดิน ต้องคอยเอาใจใส่ความสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ทั้งต้นน้ำลำธารแม้กระทั่งผู้คนที่ถูกโรคร้ายรุมราน พระองค์ก็ทรงเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูให้เขาดำรงชีวิต อยู่ได้ในสังคมเช่นคนทั่วไป ดังนั้นเพื่อไม่ให้เราถูกเยาะเย้ยอีกต่อไปว่าอะไรอะไรก็ดีไปเสียอย่างเดียวที่มีคนไทย เพราะคนไทยทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้เสียหมด ไม่ว่าป่าไม้ภูเขาทะเลอากาศแม่น้ำลำธาร แม้แต่การทำลายชาติหรือขายชาติโดยการโกงกินคอร์รัปชันกันอย่างหนักๆ หนักแผ่นดิน จึงขอวอนผู้กล้ามาช่วยเสียสละกันกอบกู้มาตุภูมิแห่งนี้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาอย่างเดิม มาช่วยกันสืบทอดอุดมการณ์คนของแผ่นดิน ไปจนกว่าจะมีคนของแผ่นดินอยู่กันทั่วแผ่นดิน นั่นย่อมหมายถึงจะมีผู้คนมากมาย ช่วยกันสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้น บนแผ่นดินนี้ สมกับที่เราเป็นแหล่งอาหารของโลก ก่อนจะจากกันไปขอฝากข้อคิดไว้เป็นเรื่องกล้วยๆว่า ถ้าชาวนาชาวสวนชาวไร่หรือเกษตรกรมีเงินหนึ่งร้อยบาทนำไปฝากธนาคารหนึ่งปีจะได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ถึงสูงสุด แต่บางตอนนี้อาจจะศูนย์กว่าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่า สามเปอร์เซ็นต์ คือสามบาท รวมรายได้ทั้งปีก็จะได้ประมาณเพิ่มเข้ามา หนึ่งร้อยบวกสาม ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสาม บาท ถ้านำเงิน หนึ่งร้อย บาทนี้ไปลงทุนซื้อกล้วยมาปลูก โดยจ้างคนขุดหลุมปลูก จะได้ต้นกล้วย สิบห้า ต้น พออายุ แปด เดือนถึง หนึ่ง ปีก็จะให้ผลผลิต ต้นกล้วยจะให้ผลหนึ่งเครือเครือละแปดหวี หวีละสามบาท หัวปลีไม่คิด ต้นกล้วยไม่คิด จะได้เงินทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ บาท สรุปจะมีรายได้มากกว่าเดิมเนี่ยสามเท่า ก็ฝากเป็นข้อคิด ให้กับคนของแผ่นดิน บทพิจารณาอาหารกินข้าวเคี้ยวทุกคำเราจดจำกินเพื่อชาติ